ตรุษจีนปีนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภค้าขายรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที ส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยที่ ID Line @19SP เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับเฮงเฮงร่ำรวยมีโชคมีลาภขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเราวันนี้ต้องขอบอกอีกครั้งว่าซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวชัย สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com